สวัสดีครับ ผมนายจักรวุฒิศรีจันทร์ นักศึกษา มหาวิทยาลัย เทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตขอนแก่น สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์และโทรคมนาคม คือ ผมจะมาแสดงโปรแกรมตั้งเวลา ซึ่งผมสมมติว่าในการตั้งเวลา ของการเปิดปิดเขื่อนนะครับ คือเวลาที่แสดงขึ้นมาในหน้าจอในขณะนี้ก็คือ เวลาที่เป็นปัจจุบันพร้อมกับคอมพิวเตอร์ที่เรากำลังใช้งานอยู่นะครับ คือเราจะตั้งโปรแกรม ได้ที่นี่คือการวนรอบของเสียง อันนี้คือเสียงที่จะดังขึ้นมาว่าจะดังกี่ครั้ง และตัวนี้คือไม่ดังกี่ครั้ง และผมก็ได้ ลองตั้งเวลาไว้แล้ว ว่า2โปรแกรม เราสามารถตั้งโปรแกรมได้ที่ 20 โปรแกรมนะครับ ตอนนี้ผมได้กดเริ่มตั้งเวลาไว้แล้ว ถ้าเวลาถึง 21:11 น.สัญญาณก็จะดังขึ้นนะครับ นี่ครับ คือ ดังโปรแกรมจะดังขึ้นแบบนี้นะครับ จะเห็นว่า เสียงที่ดังขึ้นจะดังทั้งหมด4ครั้งพร้อมกับ หยุดไป2ครั้ง วนไป3รอบนะครับ ในการตั้ง1ครั้งและครั้งที่2ผมก็ได้ตั้งไว้ที่ 21:00 น.กับอีก12 นาทีก็จะดังอีกครั้งนะครับ ก็คือเราสมมุติว่า เปิดประตู1บานใช้เวลาเท่านี้ และบานที่2ก็จะตั้งเวลาตามที่เราต้องการครับ นะครับพอถึงเวลา โปรแกรมที่2ก็จะทำงานครับ เราจะเห็นว่าโปรแกรมที่เราได้สร้างขึ้น ก็สามารถทำงานได้จริงนะครับและรูปแบบของโปรแกรมเราสามารถ ใช้รูปภาพหรือแต่งยังไงก็ได้นะครับแล้วแต่เรา เมื่อกี้เมื่อสัญญาณเสียงขึ้นมันจะเป็น on และมีสีดำและเวลาที่เสียงไม่ขึ้นก็จะขึ้นคำว่า off และมีสีแดง ตอนนี้ผมได้เริ่ม การทดลองได้หมดแล้วนะครับ ก็ขอจบ การ present แค่นี้ครับขอบคุณครับ